กราบสบายดีครับ สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสู่หม่องสู่บ่อนสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องก๊อปปี้คือเก่าเนาะพี่น้อง ก๊อปปี้ก็ได้มาพาคู่บ่าวสาวมาปากช่องเนาะ มากับอ้ายเบ พาพ่อกับแม่มาซื้อเสื้อผ้าเนาะ ซื้อเกิบ <coughs> พุ้น ร้านโตพุ้น ไป ให้เจ้าบอก โตเจ้าบอกสิซื้อจานร้านใด๋สิแม่ พุ้น เลียบร้านอ้ายไก่พุ้น
บ่ได้มา
ว้าโธ่พี่น้องเอ้ย เนาะ ตลาดในอันนี้เนาะ ไปร้านบ่าวไก่ บ่าวไก่สาวดาวเรือง ย่างตรงไปเลย เผื่อว่าพุ้น ตรงไปพี้ สิให้พ่อก๊อปปี้เลือกเครื่องร้านอ้ายไก่ ฮะ เออ ร้านอันนี้แล้ว อันนี้ เออ ดาวเรืองอันนี้เนาะ อ้ายไก่ไปไสอ้ายไก่ ใช่ พ่อมาเลือกแม่เนี่ย คือทั้งพี้ ใช่ พ่อก๊อปปี้สิมาเลือกอะไร หลงร้านตลอดได้นี่นะ โอ้ ข่อยหลงตลอดว่ะ ร้านลึกลับขนาด เอาแบบใด นี่ แบบนี้หรือแบบนี้พ่อ เท่เด้แบบนี้ งามเด้แบบนี้ อีหลี
เด้ สีแจ้งๆ แบบนี้
เออ สีแจ้งๆ แบบนี้ เข้า
ป้า ลูกผู้ใดนะ
นี่แหละว่า
ชื่อเดียวกันเลยนะ แบงค์คือกันเลย
ชื่อแบงค์คือกันอีก
ผู้หนึ่งนะแบงค์เนาะ ผู้หนึ่งนะเนาะ อยู่บ้านนะ หน้าก็คือกันอีกเฮ้ย จะเบิ่งแม่หน้า
เบอร์เท่าใด
มีครบเบอร์อยู่พ่อตัวนี้ 42 ได้บ่
ได้พอดี
42 โอ้เนาะ อาเซียเพิ่นก็ยังหนาวอยู่เนาะ อยู่ในนี่ก็
เออ สบายดี
<laughs> ขอเบิ่งก่อนพ่อ
ยังบ่เฒ่าเนาะเนาะ
พ่อจื่อได้อยู่บ่
เฒ่าแล้ว
ยังหนุ่มอยู่
เออ
เจ้าเฒ่าก่อนแล้ว
คือได๋ ไอ้เบ้ใส่
งามบ่งามตัวนี้
ให้เบ้นั่นใส่จังคือ
บ่นะ
อ้ายเฮาเนาะ อันนี้ก็เนาะ ได้ลูกแล้วเพิ่นว่า
มีบ่นี่นะ
เบอร์ L นะ
XL มันสิใหญ่กว่าเนาะ
บ่ มันเป็นฟรีไซส์เสื้ออันนี้
ฟรีไซส์บ่
คนใส่ ML ใส่ได้เสื้อนี่นะ มันเป็นฟรีไซส์
แม่น เฮาก็ว่าอยู่
ก๊อปปี้แบบ ก๊อปปี้ลงร้านบ่าวไก่ ร้านดาวเรืองกับบ่าวไก่เนาะ อ้ายเอื้อยดาวเรืองกับบ่าวไก่ เฮาหลงตลอดว่ะ พ่อก๊อปปี้บ่เคยเข้ามา โดนๆ ได้เข้ามาเทื่อเนาะ เอาเพิ่นใส่รองเท้านำ เจ้ามักคู่ใดซะ เจ้ามักคู่ใดในใจ ถามความในใจของพ่อเนาะว่าพ่อสิมักคู่ใด
ไปหาให้มา
บ่ได้ก็เอาแล้ว
มักคนแม่ได้ไปบ่ซื้อบ่
ผ้ามันสิบางกว่านี้มัน
เออมักแบบนี้ก็เอาแบบนี้เฮ้ย ใจมักมันได้ไปสิแนวนั้น เด้จะไอ้ไก่มา มักคู่นี้ เบิ่งคู่นี้ก่อน มักคนสไตล์คนละแบบเนาะ พ่อก๊อปปี้
ไปหาพ่อไป
<laughs>
อันนี้
บ่ล้มดอก
พ่อกับแม่ก็บ่ได้อ้วนเนาะ
<laughs>
พอดี พอดี
เฮ้ย แบบนี้บ่มักบ่
เอาแบบนี้ได้บ่พ่อ
ได้เอา
นี่
เอาตัวนี้เนาะ
จักร้อยอ้าย
อันนี้
เฮ้ย แบบนี้บ่มักบ่
โอ้ย
<laughs>
ขายอยู่ เฮ้ย ปกติเอาตัวไหน ปกติขายอยู่ 450 เนาะ
ลดสุดๆ เลยเฮ้ย เอื้อยดาวเรือง
400 เอา
เอาอัน 38 นำเพิ่นก็ได้
เออ 380 โอ้ ลด
ปกติขาย 450 นี่
อันนี้ก็เป็นร้านอ้ายเฮาเองเนาะ มาอุดหนุนเอื้อยกับอ้ายเนาะ ก็ขอให้เพิ่นเฮงๆ รวยๆ คือพี่น้องเอ้ย
สาธุ ดีมีแฮง
เอาคู่เดียวนี่บ่ หรือเอาจักคู่
โอ้ คู่เดียวนี่
นี่แม่เว้าอยู่ ผูกแขนว่าซั่น ผูกแขน
เฮาก็บ่
เออ
นี่แม่เว้าอยู่ แม่นแล้วว่ะ
ได้เบ้ได้จักโตแล้วนี่นะ
อยู่นักการ
บ่
ฮะ บ่ ป้าโทเมียไปผู้พี่น้องเอ้ย
เมียเอาผู้เดียว
บ่ได้เด้นี่ก็เป็น
เสื้อ
บ่เสื้อเมีย โอ้
เออ
เห็นแม่แบ่งก็บ่อยากเอา บ่อยากเอาเงินทอน โอ้ย
เออ แบ่งไว้ ล้มบ่เฮ้ย
ล้ม ล้ม
ได้แล้วเนาะ จ่ายแล้วแม่
อันนี้มา
เอาเสื้อได้พอบ่ เอาบ่ ลองเบิ่งดู
เสื้อนางซื้อมาให้แล้ว
เฮาก็มา ก็หอยๆ ซื้อเกือบดูไปเตะบานบ่ ถ้าเข้านี่มักคู่แบบนี้เฮามักแบบนี้ เออ เฮาเป็นเฮาดอก
เอา ใช่ ผู้บ่าวคือกันเนาะ
เนี่ย
ไปกับผมกลับหน่อย บ่ได้ว่าของลูกเนี่ย อ้ายเนาะ
เออ โอ้ย ไปเว้าแบบนั้น โอ้ ก๊อปปี้บ่ได้เฒ่าปานนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย มาร้าน เฮาเลยอยากเข้ามา เฮาอยากลง เฮาอยากเลี้ยวไปผู้ใด
นี่นะ แม่เจ้านี่นะ
แม่ก๊อปปี้จนท่วงเฮ้ย เสื้อ ที่พันมีไหม เสื้อหยอกเสื้อยืดได้ใช่ไหม พอบ่ บ่
เสื้อยืดก็มีได้
นี่เอื้อยเจ้าซื้อมาให้แล้ว
โอ้ ดำได้จักโต โตหนึ่ง เสื้อนี่มันเสื้อผู้หญิงหรือเสื้อผู้ชายนี่
ລູກເພິ່ນລະເປັນບ່າວເປັນສາວໝົດແລ້ວ.
ຊະມີນະ เห็นแต่ในคลิปกับน้องแบงค์คือกันนั่นน่ะกะ โอ้ย
ขอบใจเด้อเสี่ย
ไป
ขอบใจ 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 ขอบใจคือกัน
สำคัญ 8-9 เดือน
แบงค์
ไปย่างแม่
แบงค์คือกัน
พาไปผ่อตลาดก็ได้
ພົບກັນໃໝ່ ພົບກັນໃໝ່ເດີ້ ພົບກັນໃໝ່.
ຊິສົ່ງໄດ້ບໍ່ ວ່າບໍ່? ເອົາ ກໍເອົາໃນແມ່ເສື້ອວອມ. ເຈົ້າບໍ່ມັກແພຈ້ອງ ມັກແບບໃດຊະ? ມັກແບບໄວລຸ້ນ ໄວລຸ້ນ. ແມ່ກອບປີ້ກັບກອບປີ້ໄປນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຄື່ອງເດ້ ເພາະຂັດກັນຕະຫຼອດເນາະ.
ກອບປີ້ນີ້ຂັດແມ່ຕະຫຼອດ. ແມ່ມັກ ກອບປີ້ບໍ່ມັກ.
ເພິ່ນບໍ່ຄ່ອຍມັກເສື້ອຜ້າແບບສະໄຕລ໌ຜູ້ເຖົ້າເນາະ ເຮົາພັດຢາກໃຫ້ຊື້ແບບຜູ້ເຖົ້າຜູ້ເຖົ້ານະ. ເຂົ້າໄປຊື້ແນວກິນດີກວ່າ.
ບໍ່ໄດ້ອອກຕະຫຼາດນອກ ບໍ່ໄດ້ອອກ ໄປເມືອເລີຍ. ໃຊ້ດຳ ຫົວໝອນນະດຳ. ເອົາ ກາຍມາແລ້ວ.
ຖາມນ້ອງໝາຍເດ້ສະກີ້. ດົນໆເຮົາຈັ່ງໄດ້ເຂົ້າມາເທື່ອເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນີ້ນະ ຕະຫຼາດຢູ່ຝັ່ງລາວນີ້. ວ້າ ນ້ອງມາ ນ້ອງບີຢາກໄດ້ຫຍັງຫັ້ນນະ? <laughs> ບໍ່ໃຫ້ກິນບໍ່ໄດ້ເດ້ນ້ອງບີນີ້. ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍເຂົ້າມາເດ້ພໍ່ເອີຍ ຕະຫຼາດໂຕນີ້ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຂົ້າມາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສ່ວນມາກເຂົ້າມາມີແຕ່ຕະຫຼາດໃນ ຕະຫຼາດນອກຕອນນະ. ຍ່າງເລາະກ່ອນ. ຮະ? ຊື້ຫຍັງອີກເລີຍແມ່? ເອົາສີເລດນະ ດຳຈັ່ງດີ. ເອົາໂຕ
ໃຜກໍຍັງບໍ່ໄດ້ຈື່ໃນຮ້ານຊື່.
ຮະ? ແມ່ກອບປີ້ກໍເລືອກໝາກພິກເນາະ ຊື້ຂອງໃຊ້ເພິ່ນ.
40 ບາດ ອັນນີ້ 40 ບາດ.
ຫ້ວຍ 40 ບາດນີ້ <laughs> ຊື້ຂອງໃຊ້ໃນຄອບຄົວເພິ່ນວ່າ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຈື່ເດ້ ຄລິບຕະກີ້ມັນຕາຍຈິງເນາະ.
ພໍ່ກອບປີ້ນະ ຍັງບໍ່ຈື່ອ້າຍໄກ່ເດີ. ຄລິບນີ້ອ້າຍໄກ່ເຂົ້າມາເບິ່ງກໍມາ ເຂົ້າມາເບິ່ງເລີຍວ່າພໍ່ກອບປີ້ຍັງນຶກບໍ່ອອກຢູ່ວ່າເປັນໃຜວ່າຊັ້ນ. <laughs> ສົງໄສເພິ່ນໜ້າຕາດີຂຶ້ນກວ່າເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່າວໄກ່ນະ.
ຄົນມີລາສີແບບໜ້າຕາດີ.
โอ้ย ลูกชายเพิ่นได้หยังเด้อเนาะ พ่อก็ลง พ่อก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ 10 กว่าปีเพิ่นบ่ได้เข้ามาปากช่องเนาะ
เออเดี๋ยวลุกแล้ว
เฮาก็บ่ได้เข้า
ไม่มันมีอะไรแล้วมันมีแต่หมาสดๆเลย
เฮาก็บ่ค่อยได้เข้ามาคือกัน
มันบ่ได้ได้มัน
เจ็ดอันเจ็ด
ห้าหก สองหกห้าหก เจ็ดอันนี้บ่
แม่ เจ็ดอัน 10,000 ตีนไก่
ก้นไก่กับสองไม้ 5,000 พอจีกับปืนละ 5,000
ข้าวจี่ใส่ไข่
แม่นแล้วเอาว่าลูก
บ่ บรรยากาศยามหนาวเนาะ เขาเจ้าใส่ข้าวจี่ใส่ไข่ ซื้อมาปิ้ง
ฮ้อนแล้วบ่ได้กินบ่ กินแต่ยามหนาว
บ่ แบบมันบ่มักเด้ แบบ
ตับหนึ่ง
เอาบ่ แซ่บได้นะ
แต่เฮามักหนังแบบนี้ มันจะกินทอดง่าย
อันละ 5,000
จักอันจักพันจ้ะนะ อ๋อ
3 อันเจ้า 5,000 บ่ได้
ไปซื้อมาให้หลานชายเพิ่นเนาะ หลานชายเพิ่นมักหนังน้องทีเนาะพี่น้อง
เอาตัวนี้ที่มาให้หลาน อันละ 5,000
บ่ โอ้ แม่ก๊อปปี้นี่ต่อขนาดทุกคนเลย
บักแดงจะได้เพิ่น
<laughs> ใช่กินซี้นบางใดนี่ แม่ก๊อปปี้ซื้ออีกเลย
ใส่ตู้ไว้ กูยังหา
หลีกทางเขาเจ้าได้แม่ อันนี้ก็เป็นพ่อแม่เขาก๊อปปี้ก็ซื้อปลาเนาะ
ดีมึงซื้อได้อันลูกชิ้นนะ ได้ยังเลย ไม่อยากก่อน
คลิปนี้ก็ถือว่าสมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ เฮาก็ขอได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ พี่น้องก็บ่มีหยังหลาย ขอฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี
ชอบไลค์